คุณซันจิผมจะลองทำดูครับ ก่อนอื่น ต้องเริ่มด้วยการหั่นเนื้อวัว ใส่กระเทียม ขิง แล้วก็ขมิ้นลงไป จากนั้นก็เป็นโยเกิร์ต
ฟังนะ หอมใหญ่น่ะให้ผัดให้ไฟแรงก่อนแล้วก็ให้ขยับกระทะไว้อย่าหยุด
พอเนยเริ่มละลาย ก็ต้องใส่แป้งสาลีลงไป ต้องคอยระวังไม่ให้มันไหม้ ใส่ผงกะหรี่ลงไป จากนั้นก็แต่งกลิ่นด้วยกระมาซาล่า ที่เหลือก็เอาเครื่องที่ผัดได้ใส่ลงไป ใส่หมูยอ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป มะเขือเทศ ทีนี้ก็ใส่เนื้อหมักซอสลงไป รสชาติที่ซ่อนอยู่ คุณซันจิ
ทาโจ ฉันก็คิดว่ามันมีจริงเหมือนกันนะ All Blue น่ะ
เออ
ซันจิจับไว้เร็วเข้า
โอ้
เงี้ยว
เฮ้ย
เออ
นี่ฉันไปสร้างความแค้นอะไรให้นายเนี่ยโอ้ย
โทษทีนะ
ไม่ไฟนั่นมันไม่ใช่นางคนสำนึกผิดเลย
แหมเขาขอโทษนะ
เสิร์ฟได้
ครับ
โอ้ใช้ได้
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่กลิ่นของพริกกระจายอยู่ทั่วปากเลย
ซีด
เนื้อขนมดีด้วย
ขอให้ชามด่วนเลยนะ
ให้ไว
คุณซันจิ
ฉันก็คิดว่ามันมีเหมือนกัน All Blue น่ะ
ผมจะพยายามครับ สักวันหนึ่งผมต้องเป็นกุ๊กที่เก่งไม่แพ้คุณซันจิให้ได้เลย